แทมแทมเพื่อนๆ จือมะม่วงเบา มะม่วงเบา มาเพื่อนๆ เรามาแกะกัน มาแกะมะม่วงกัน โยนลงไปนะครับเพื่อน นี่เป็นน้ำเกลือนะครับเพื่อน น้ำเย็นกับเกลือ เพื่อนดูพุ่มนี้สิ สดๆ เลยนะครับ จากสวนจากต้น มือสั่นกระดอกกระแดกไม่ได้ถอน มะม่วงเบานี่หากินยากนะครับ แต่ภาคใต้มีเยอะ ภาคอีสานเรามีน้อย แต่ต้นเนี้ยเขากำลังโต คิดว่าปีหน้าก็ถ้าเขาโดนน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับเพื่อน เขาจะต้องต้นใหญ่ อร่อยจะไปบำรุงเขานะครับเพื่อน เขาจะต้องต้นใหญ่แล้วก็ลูกก็ต้องเยอะมากกว่านี้ ใช้น้ำเย็นนะครับ แช่น้ำเย็นกับเกลือนะครับ เกลือ เราจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะมะม่วงเบาคลุกฝุ่นนะครับเพื่อน มะม่วงเบาคลุกฝุ่นถ้ากินไม่หมดเราก็จะดองเขาไว้นะครับเพื่อน ดองกับฝุ่นนั่นแหละไม่ได้ดองหรอกครับเพื่อนใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ คลุกฝุ่นก่อนนะครับเพื่อน เราจะได้ฝุ่นมาจากไหนคนไหนอยากรู้ต้องคอยติดตามชมนะครับเพื่อน ส่วนผสมก็มีนี่แหละนี่อันนี้คือความลับ อันนี้หอมแดง พริกป่น ผงปรุงรส ผงชูรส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 มีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อย ความลับเราก็ไว้ตรงนี้ก่อน เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะอร่อยไม่อยากกินน้ำตาลนะครับ ต้องหลีกให้กลางไกลน้ำตาลถึงวัยแบบนี้นะครับ เพื่อนเพราะเดี๋ยวเราจะ ไม่อยากคืนไปกับ ไปเป็นโรคเดิมๆอีกนะครับเพื่อน อายุ50แล้วนะครับ ห่างไกลน้ำตาลนิดนึง